เราจะไม่ทำงานจริงเหรอ
ฮะ เอ้ยเราจะไปทำงานอะไร เราก็นั่งพักก่อนดีเฮ้ยฉลาดหน่อยดิหัวหน้ามาค่อยทำ
เออหัวหน้าไม่มาง่ายๆหรอก
เออ
ก็ได้พี่
เออดีมากน้องเอ้าหัวหน้า สวัสดีครับหัวหน้า
ครับ พวกคุณมาทำอะไรกันเนี่ย นั่งพักทำไม
อ๋อพวกผมเหนื่อยครับเพิ่งทำงานมาเมื่อกี้ครับหัวหน้า
ไม่ได้ ผมจ้างพวกคุณมาเพื่อให้มาทำงาน เป็นแบบนี้ผมจะไล่คุณที่เป็นหัวหน้าออกนะคุณพี
เฮ้ยขอโทษครับหัวหน้า ผมต้องมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูครับ อย่าไล่ผมบอกเลยครับหัวหน้า
ผมจะเห็นแก่ลูกของคุณ ผมจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าพวกคุณยังไม่ปรับปรุงตัว พวกผม ผมจะไล่พวกคุณออกทั้งหมดเลย
ครับหัวหน้าขอบคุณครับ
ไปทำงานได้แล้ว
ครับ
สวัสดีครับพ่อ ทำไมพ่อถึงดูดบุหรี่หยุดจะได้ไหมครับ บุหรี่มันอันตรายนะ ถ้าไม่สนสุขภาพตัวเองก็สนสุขภาพลูกก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกลูกควันบุหรี่ไม่ส่งผลถึงลูกหรอก สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
เอ่อ วันนี้ผมพาน้องมาหาหมอน้องมีอาการไอมาเป็นระยะหนึ่งแล้วครับคุณหมอ
งั้นเดี๋ยวหมอขอเชิญน้องเข้าไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอก่อนนะครับ
ได้ครับคุณหมอ ไปลูก
โอเคครับ
Five minutes later.
หมอมีข่าวร้ายจะมาแจ้งนะครับ น้องได้สูบบุหรี่ไหมครับ
ไม่ได้สูบครับ
แล้วคุณพ่อได้สูบบุหรี่ไหมครับ
สูบครับ
เอ่อหมอมีข่าวร้ายจะมาแจ้งก็คือ น้องเป็นมะเร็งปอดระยะแรกนะครับ
ฮะ ลูกผมเป็นมะเร็งจริงๆเหรอครับคุณหมอ
ใช่แล้วครับมะเร็งปอดมาหนึ่งปีแล้วครับ คุณหมออยากให้คุณพ่อช่วยลดบุหรี่ แล้วก็พาน้องมาพบคุณหมอทุกเดือนด้วยนะครับ
ได้ได้ได้ครับคุณหมอ
หลังจากนี้คุณหมอจะจ่ายยาให้น้องและให้น้องอยู่ห่างจากควันบุหรี่ให้มากที่สุดนะครับ
ครับ ครับ มันไปลูกกลับบ้านขอบคุณครับคุณหมอ ทำไมเราไม่เชื่อลูกเราตั้งแต่แรกนะ ถ้าเชื่อตั้งแต่แรกคงไม่เป็นแบบนี้หรอก